สวัสดีครับ ผมสตีฟโกสไลเดอร์ในวันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Willow Street Fighter นะฮะ quest ก็จะมีอ่า Clean Area ด้วยธูปนะครับ ใช้ Parabolic Microphone แล้วก็ใช้เทียนนะครับไปลุย let's go นะฮะโอเคกล้องแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ นะครับไปโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปลุยเลยนะฮะ อ่า โอเค แน่นอนว่าคลิปนี้ผมจะไม่ลืม อี เอฟ ห้า แล้วฮะ เฮ้ย ทำไมประตูบ้านล็อกอะอ้าว เดี๋ยวทุกคน เฮ้ย เกมบั๊กปะวะ เดี๋ยว ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เออ ก็ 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 เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา แล้วก็ร้องว่าอะไรนะ ผมลืมแล้วฮะ คุณผู้ชมช่วยต่อเพลงทีฮะ ใต้คอมเมนต์ เฮ้ย ประตูล็อก เดี๋ยวผมจะถีบประตูแล้วฮึบปุ้ง ไม่ใช่แล้ว ผมว่าผมลืมกุญแจว่ะ <laughs> เดี๋ยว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 โอ้ my god ผมรีบเกินไป ผมลืมกุญแจทุกคน โอ้ no อู้ขออภัยฮะลืมกุญแจฮะ รีบเกิน รีบเกิน นี่ คลิปที่แล้วไม่รู้ดิ น่าจะลืมหรือมั้ง ไม่รู้ <laughs> เออ ผมลืม E อะไรนะ เดี๋ยวนะ ผมลืม อี เอ็ม เอฟ ห้า ผมลืมกล้อง แต่ในคลิปนี้ผมลืมเปิดประตูฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมลืมนะ ผมลืมกุญแจกุญแจ เออ <laughs> คลิปนี้ผมลืมกุญแจ โอเค เฮ้ย โอเค โอเค เจอตัวแล้วนะฮะ อยู่ในครัว อยู่ในครัว E E สาม E สาม เนี่ยเนี่ยอยู่แถวเนี้ย โอเค งั้นเออผมจะวาง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ ผมว่ามันอยู่ข้างหน้านะตัวนี้ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยววางไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราหาเบเกอร์นะครับ โอเค เบเกอร์อยู่นี่ฮะ ปึ๊บ โอเค คลิปที่แล้ว ไม่สิ อ่า เคยลืมอะไรบ้างผมเนี่ย เคยลืม อี เอ็ม เอฟ ห้า เคยลืมกล้องถ่ายรูป คลิปนี้ลืมกุญแจฮะ <laughs> อย่างปาน โอเคครับ เดี๋ยวหากระดูกต่อเลยฮะ กระดูกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ กระดูกจ๋า น่าจะอยู่ชั้นล่างครับ ผีเดี๋ยวค่อยหา เพราะเราเจอตัวมันแล้วนะฮะ กระดูกสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณไม่มีรูปถ่ายกระดูกก็นั่นแหละ มันก็จะได้เงินน้อยนะครับ ต้องถ่ายต้องถ่าย ไอ้รูปผีกับกระดูกเนี่ยสำคัญมากนะฮะสองอย่างนี้ โอเคโอ้ยเจอแล้วสวย เออ โอเคฮะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาหาผีกันต่อเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ อ่า โอเค ไม่ด้านหน้าก็ในครัวนะครับ แต่น่าจะเป็นข้างหน้ามากกว่านะ จากความรู้สึกนะครับ โอเค ผมจะไม่ลืมกล้องแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ โอเคนะ ไฟฉายเหรอ เอ่อ วางไว้เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอากล้องนะครับ กล้องวิดีโอแล้วก็ ไฟฉายอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ไฟฉาย กล้องวิดีโอ เอ่อ spirit box นะครับ แล้วก็แท่ง ยู วี ครับ ไป เพราะว่าผมจะเช็ค Ghost Orb ก่อนนะครับ เช็ค Ghost Orb แล้วก็ อ่า ถ้ามันจับประตู อ่า ใช่ใช่เมื่อกี้มันเพิ่งจับประตูไปครับ แต่ไม่แน่ใจว่า รอยนิ้วมือเนี่ยหายไปยังนะครับ โอเค ผมไม่เห็น Ghost Orb นะฮะ ด้านหน้า โอ้ อีเวนต์ครับ แม่ เขาอยู่ข้างหน้าครับ ทุกคน อยู่ข้างหน้านะผีอะ มา ไม่ตอบครับ ไม่ตอบครับ อีเวนต์เป็นควันตัวนี้ โอเคครับ เราตัดโอนี้ไปเลยเนาะ มี freezing ไหมครับ เฮ้ย โอเค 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 ผมรู้แล้วตัวอะไร โอเค โอเค มันชัดเจนมากครับ โอเค ชัดเจน ชัดเจน เอาเป็นว่าเรารู้กันนะฮะทุกคน โอเค อ่า โอเค ทีนี้นะครับ ก็เหลือใช้ parabolic ใช่ไหม แล้วก็ clean เอเลทูบโอเค เอาเป็นว่ามันชัดเจนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรเนาะ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะละ โอเค เดี๋ยวเราเหยียบอุปกรณ์มาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ ออกไปเอาธูปนะครับ แล้วก็เอาเกลือด้วยนะฮะ อันตรายแล้วอันเนี้ย ผมบอกให้ ถ้าไม่มีการเขนนี่คือตายเลยนะครับ อืม นั่นแหละ เอาธูปมาก่อน เอาธูปมาก่อน เอาธูปมาอันนึงนะครับ แล้วก็ เกลือนะครับ เพราะเราจะทำการปั๊มรูปนะฮะ ตอนนี้ สาม อ่า สาม สามกองก็ได้สามรูปนะครับ เฮ้ย มันปิดเบรกเกอร์เหรอ oh no ปิดทำไม โอ้โห มันมืดมากเลยนะเพื่อน oh no ปิดเบรกเกอร์เฉยอะไรครับเนี่ย โอเค นั่นไงล่าได้เห็นปะ เป็นไง นี่แหละครับ เขาเรียกว่าการอ่านเกมนะฮะ นี่แหละครับ วิธีการอ่านเกม สไตล์ Steve Ghost Rider เฮ้ย มาดิดิ เอ้ย เข้ามาดิดิน้อง นี่แน่ โอเค เรียบร้อยฮะ รู้เรา ก็รู้อยู่อ่ะสบู่ไทยอ่ะ ปิดประตูแบบนี้นะครับ มันเป็นตัวอะไร ก็ตามนั่นแหละฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเอาเอ่อ อ่า crucifix นะครับ crucifix แล้วก็ เทียน โอเค เพราะมี quest ไง เราก็ต้องทำนะครับ โอเคครับมาแล้ว กางเขนเอามาเลยแล้วก็เทียนนะครับเดี๋ยวเราจะ ปั๊มรูปเทียนด้วยนะครับอ่า โอเคครับทุกคนมันเกิดข้างหน้านะครับก็วางไปเลยเนาะตรงนี้หนึ่งแล้วก็สองครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปเอาเทียนเพิ่มก่อน ไม่จำเป็นต้องรอให้อ่าไม่จำเป็นต้องจุดเทียนเอ้ยไม่สิจะพูดไงเดีย คือเราสามารถจุดเทียนได้เลยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรตอนนี้นะครับ แล้วเกลือด้วยนะครับเอ่อ ไฟแช็กเอ้ยไฟแช็กไม่ต้องเอาเป็นเอ้ย มี parabolic เอา parabolic มาเลยสวย โอเคนะครับอ่าปิดประตูโอเค ปิดประตูทำไมจ๊ะ โอเคครับวางไปเลยเนาะแล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยตรงนี้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะไฟแช็กอยู่ไหนนะเอาไฟแช็กอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราจะจุดเลยฮะ ปึ๊บโอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมไปถ่ายเกลือในห้องก่อน เอ้ยปิดไฟทำไมเนี่ย หนึ่ง สอง สามโอเคครับตอนนี้เรามีรูปถ่ายทั้งหมด อ่าเหลือประมาณห้าเฟรมครับตอนนี้ โอ้ไม่แล้วฮะโอเค เป่าเทียนด้วยนะครับสวย ปิดเบรกเกอร์อีกโอ้ my god ใจเย็นเด้อวัยรุ่น มันปิดเบรกเกอร์ผมทุกคน เปิดโอเค เฮ้ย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  โอ้ my god มานี่มานี่โอ้โหมันหยุด มันหยุดก่อนนะดีโอ้โหผมจะให้มันเหยียบเกลือตัวนี้ซะหน่อยฮะ เผื่อใครไม่รู้นะครับในขณะที่ผีอีเวนต์เนี่ย ถ้าอีเวนต์ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถล่อให้เขามาเหยียบเกลือได้นะครับ หรือว่าผ่าน motion ได้นะ แต่มันจะปิดไฟบ่อยกันไปแล้วตัวนี้ เป่าเทียนผมยังอ่ะอ๋อเป่าแล้วเป่าแล้วโอเค เหลือ parabolic นะครับ เหลือ parabolic อย่างเดียวแล้ว ที่ยังไม่ผ่านนะครับ เราสามารถทำ quest parabolic ในระหว่างที่เขาล่าได้นะครับแต่คุณต้องจุกเป็นนะต้องมีที่จุกต้องมีที่จุกถึงจะทำได้นะ โอเค แต่เขายังไม่พูดอะไรเลยนะสิตัวนี้ ยิงเกินยิงเกิน ต้องรอครับต้องรอ โอเค ตอนนี้ stack ก็ค่อยๆไปทีนี้แล้วครับ ขยันอีเวนต์ซะด้วยตัวนี้ เฮ้ย อันนี้มันอีเวนต์นะครับ รอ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  น่าโอ้โห สงสารค่าสติตัวเองเหลือเกินน่าจะต่ำมากๆเลยฮะตอนนี้ น่าจะต่ำแบบจัดๆเลย โอเคผมคิดว่าพาราโบลิกต้องรอเขาล่าแล้วแหละครับ เพราะเขาไม่เอ่อไม่คุยเลย โอเคครับ ไปหมดแล้วนะ stack อะ stack หมดแล้วครับตอนนี้ ชึบโอเค น่าจะครบแล้วนะครับรูปถ่ายโอเคครบแล้ว มา เหลือจุกนะครับตอนนี้แล้วก็พาราโบลิกนะฮะ รอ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  เกมมาแล้วฮะ โอ้เกิดตรงนี้เลยเหรอ ไม่ค่อยเห็นตัวเลย ว้าว โอเคอยู่แล้วผ่านยังอ่ะกูยังไม่ผ่านให้ผมอีก โอ้โน ทำไมตัวนี้ไม่คุยเลยเดี๋ยวผมต้องไปเอาทูบแล้ว ผมต้องไปเอาทูบแล้วเอาจริงแล้วอ่ะ เอ่อ คือเราสามารถ สามารถใช้พาราโบลิก ในระหว่างที่มันล่าได้นะแต่มันไม่มันไม่ตอบเลยเว้ย เออตัวเนี้ยต้อง smudge แล้วต้อง smudge แล้ว smudge แล้วก็ยืนจุ่มเลยครับ นี่แน่เอาไปก่อน มาแล้วก็ยืนจุ่มนะครับ เดี๋ยวก็ตอบ เปิดไฟด้วยมืดเกิน ตอบสิ โอ้ย โอ้แย่แล้วสมัติไม่โดน ออกไปเกิดในครัวแล้วโอ้โหเสียทูฟีก คุยพาราบลิกกับผมหน่อยอย่ายิงเฮ้ย โคตรยิงอ่ะตัวเนี้ย เออผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วสวยโอเคครับ เอ้ยมาดิ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่แน่อ้าวแม่งหยุดล่าซะแล้วโอเคไปครับออกเลย ตัวนี้ก็เป็นยูเรนะครับมันชัดเจนมากนะฮะโอเค ไปดีกว่าทุกคน โอเคนะครับผมนะ ผีตัวนี้ก็เป็นยูเรนะครับ อ่า โอเค รูปถ่าย เจ็ดสิบห้า ดอลนะครับ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สิบเอ็ด นาที ยี่สิบ วินะครับผม อ่า ability use ไป สาม นะครับ อีเวนต์ไป แปด ครั้งนะครับ อีเวนต์ค่อนข้างที่จะบ่อยนะตัวนี้ ล่าไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย